สวัสดีจ้า Hello 大家好，今日嚟炒公仔麵俾大家睇，俾大家睇。วันนี้จะมาผัดบะหมี่เจจ้า บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะ เรามาผัดกันเลยจ้า เอกก็จะมีกะหล่ำ ถั่วงอก แครอท กุ้ยช่ายนะคะ 呢度有黃芽白啦，有芽菜，有紅蘿蔔啦，仲有啲韭菜㗎嚇，要嚟炒齋㗎。有蒜頭啦，มีกระเทียม มีไข่ไก่สองฟอง ตามด้วยเส้นมาม่าจ้า 呢個公仔麵㗎嚇，嚟炒啦大家，炒公仔麵，唔落咁多肉㗎啦嚇，炒雞蛋嘅啫。โอเค ผัดง่ายๆ จะใส่กระเทียมเข้าไป 落啲蒜頭落去啦，炒食晏晝㗎嚇，ผัดกินเที่ยงจะกินบ่ายจ้า ผัดมาม่า ผัดมาม่า 炒公仔麵，炒公仔麵。โอเค ใส่ไข่เข้าไป 落啲蛋落去啦。我就會炒落啲甜酸醬，呢啲จะเป็นซอสเปรี้ยวหวานนะ ก็จะใส่ซอสเปรี้ยวหวานจ้ะ ใส่ผักเข้าไป ใส่ผักนะคะ ใส่ผักเยอะๆ หน่อย เพราะชอบกินผักจ้ะ 鍾意食菜㗎，落多啲菜啦。炒一炒佢，ผัดจ้ะ ใส่พริกไทยเข้าไปก่อน 落胡椒粉落去，ใส่พริกไทยเยอะหน่อย โอเคละ ใส่มาม่าเข้าไป 落公仔麵落去。ใส่ซอสน้ำมันหอย 落啲蠔油落去啦。ใส่ซอสเปรี้ยวหวานเข้าไปจ้ะ ซอสเปรี้ยวหวานนะคะ ซอสเปรี้ยวหวาน ตามด้วยน้ำตาล น้ำมันงาเล็กน้อย 落啲麻油落去，落啲糖落去啦，落豉油落去，ใส่ซีอิ๊วเข้าไปจ้า ทีนี้ก็ผัดได้เลยจ้ะ มันจะออกเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ 甜甜酸酸嘅大家啊，มันจะออกเปรี้ยวๆหวานๆจ้ะ ผัดให้แห้งเลยนะคะ ผัดให้แห้งเลยจ้า 炒公仔麵啊，試一試味先，ชิมก่อนจ้ะ อร่อย เปรี้ยวๆหวานๆ อร่อยมาก 甜甜酸酸好好食啊！ผัดให้แห้งอีกนิดนึงนะคะ ผัดให้แห้งเลยจ้า ผัดได้สัก 2 นาที 炒多2分鐘啦，炒得佢乾身啲。ผัดได้สัก 2 นาทีจ้ะ อร่อยมากเลยจ้า ผัดง่ายๆ โอเค เริ่มแห้งแล้ว เริ่มแห้งแล้ว เหลืออีกนิดนึงจ้ะ เอาให้แห้งอีกนิดนึง 炒到佢乾身啲先啊，佢仲濕緊。ผัดอีก 1 นาทีจ้า 炒多1分鐘啦。โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ตักใส่จานได้เลยนะคะ สวยงามมากเลยจ้ะ เปรี้ยวๆ หวานๆ นะคะ ออกรสชาติเปรี้ยวๆ หวานๆ จ้ะ 甜甜酸酸㗎呢個啊，好開胃。โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ผัดมาม่า 炒公仔麵就搞掂啦，大家。好啦，大家可以試下，好簡單啊，材料又簡單啦，又唔使落咁多嘢，就係落雞蛋同埋啲菜就夠晒味㗎啦，唔使落肉啊，唔使落咁多嘢㗎啦嚇，就簡單啲，就炒炒出嚟就好好食啦。ผัดก็มีไข่ก็มีกับผักแค่นั้นเอง แค่นี้ก็อร่อยแล้วจ้ะ โอเคจ้า ไปแล้วจ้า บ๊ายบายจ้า